กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีอยู่มืดๆนะบ่
สบายดีอยู่มืดๆนี่แหละสบายดีซุหม้องซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าป้าว่ามีข่าวดีพี่น้อง
เอาเอาตูดออกก่อนจะซ้ำหน่อยก็ได้
เฮ็ดหยังเฮ้ยคือนั่งตะเมียบเพียบพร้อมเลย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดคุหม่องคุบอน
ให้นั่งซะก่อนหาพัดลมซะก่อน
ก็อวยไปอยู่เด้
บ่ถึงเด้อหั้นเนาะ <laughs> ฮะร้อนก็อดเอาพี่น้องเอ้ย
อย่างพัดลมตัวเดียวหยาดกันอยู่
เออว่ามีหยัง
ป้าว่ามีข่าวดีข่าวดีของป้าว่าเอง
เออ
พี่คนเดนมาร์กคนเก่าคนเดิมเฮาเพิ่นเป็นคนขอนคนอุดร
อืม แม่น
เพิ่นไปอยู่
เดนมาร์ก
เดนมาร์กเพิ่นช่วยเหลือป้าวามาตลอดนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆพี่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อบัดนี้นั่นเพิ่น
ว่า
ว่าให้ค่าขนมป้าวา
ขนมผู้เฮ็ดนะ
ขนมผู้เฮ็ดหั้นเด้
ผู้เฮ็ดและผู้แจกน่ะบ่
โดย
เออเท่าใด
เพิ่นว่าเพิ่นให้จำนวนมา หกพัน หกพันกว่าพี่น้องเพื่อเหลือฮอดมือป้าวาเหลือ
หกพัน
หกพันเอ็ด
หก บ่แม่นหกพันกว่าหกพันสาม
หกพันสามเพื่อฮอดมือป้าวาเหลือ หกพันเอ็ด
หกพันเอ็ด
อืม
ข้อยเอาไปซื้อน้ำมันแล้ว <laughs> ร้อยหนึ่ง <laughs> เหลือหกพัน
เจ้านี่เนาะ
เออ
ค่าอันเพิ่นว่า สามพัน นี่ให้ค่าป้าวาเพิ่นจ้างป้าวาเฮ็ด
เฮ็ด
สามพัน นี่
ไว้ให้ข้อยใช้บ่
บ้าเพิ่นให้ซื้ออุปกรณ์อัน
<laughs> เฮ็ดขนมบ่
อุปกรณ์การเฮ็ดขนมแต่ป้าวาซื้อมาเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง
เออ อืม
ป้าวาซื้อแล้วป้าวาเอาเงินนั่นในกระเป๋าซื้อแล้วเพิ่นฝากมาใส่แทนว่าง่ายๆกับพี่น้อง
อืม
เพิ่นเพิ่นจ้างป้าวาเฮ็ดขนมยังสิเฮ็ดอยู่เด้อพี่ยังบ่ได้จบมันก็ยังมักอื้อก็ยัง
ยัง แม่น
สิซื้อแต่กะทิน้ำตาลเพิ่มแป้งเพิ่มแล้วก็สิเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย
แต่มื้ออื่นนี่บ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่ไปเวียก
โดย
บ้านผู้ไทยมื้ออื่นมีเวียก <laughs>
เพิ่นจ้างป้าวามา สามพัน เพิ่นป้าวากะบ่ได้ใช้ผู้เดียวดอก
อืม
ป้าวากะสิใช้สิแบ่งให้ผู้อันนวดแป้งนะใช้แหน่
แป้งให้นวดแป้งให้นวดแป้งใช้นั่น
ผู้นวดแป้งให้กับผู้ทอด
เออ เออ
ผู้กินน่ะบ่แบ่งเลยเด็กน้อยเนาะพี่น้องบ่แบ่งผู้เด็กน้อยน่ะเพิ่นกินบ่ได้เฮ็ดซอยอัน
ข้อยเด้บ่ได้กิน
<laughs> ก็บ่แบ่งอีกเจ้ากะ
<laughs> บ่แบ่งอีกอ้าย
ป้าวาก็สิให้อันเจ๊หน้าแดงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันกะป้าวาสิเอาเมียนไปตื่ม
ตื่มหยัง
ตื่มวงกบ <laughs> เออตื่มบ้าน
ตื่มวงกบ ตื่มบ้าน
ย่านมันเงินพี่อันคนอุบลนั่นย่านบ่พอวงกบป้าวาเลยสิเอา
บาน
เออย่านบ่พอบ้านป้าวาเลยสิเอาเงินค่าพี่จ้างขนมจ้างเฮ็ดขนมไปใส่กันเพิ่ม
ตื่ม ไปเพิ่ม
<laughs> ขอขอดใส่เอามันจังสิได้เนาะพี่น้องอิหยังกะ
ขอบคุณหลายๆพี่เนาะ
ขอขอบคุณพี่ทั้งสองหลายๆเด้อขอขอบคุณพี่คนเดนมาร์กที่จ้างป้าวาแหละเจเจหน้าแดง
อืม
จ้างแต่ป้าวาหักป้าวาสิแบง
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าใส่เขาเจ้านวด อัน
ตอนนี้ฮ้อนฮ้อน
จักสิเว้าอิหยังดีใจแฮง
แม่นดีใจแรง
มี มีคนจ้างเฮ็ดขนมเกิดมาบ่เคยมีไผจ้าง
อืม ครั้งแรกบ่เฮ้ย
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต
อืม
เพิ่นจ้างเพิ่นอยาก
สิ สิได้เป็นแม่ค้าอยู่บ่คันแนวนี้
เพิ่นอยากให้เรียนรู้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยจ้าง
บ่เฮ้ย คันแนวนี้สิได้เป็นแม่ค้าอยู่บ่พี่จ้างให้เฮ็ดขนมก็น้ำตาไหลคันไปขายขนมบ่ให้ไปเลาะทางบ่ซั้นคันแนว
คันเว้า <laughs> เพิ่นก็อยากให้เรียนรู้อันวิธีทำขนมนั่นแหละเพิ่นจั่งให้ป้าวาเฮ็ดพี่น้อง
อืมก็ขอขอบคุณพี่เนาะ
โดยขอขอบคุณทุกๆท่านนั่นแหละที่เป็นกำลังใจและขอขอบคุณทุกๆท่านที่เขามารับชม
ก็ แม่น รับชม ขอบใจหลายๆขอบคุณซุหม้องซุบ่อน
โดย เงินก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อย
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง
โดยให้พี่สุขภาพแข็งแรงเบิดสองคนแหละ
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น
เบิดทุกผู้ทุกคนแหละเนาะ
แม่น
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกผู้คนเด้อป้าวาสิแบ่งก่อนเจ๊หน้าแดงให้ให้เจ๊หน้าแดงไปซื้อขนมให้หลานสองร้อยให้แม่เยแม่ยายเมือนไปซื้อหมากสองร้อย
เจหน้าแดงมารับแม่เจหน้าแดงแกงหน่อไม้อยู่พี่น้อง
<laughs> เจ๊หน้าแดงแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
ยังแกงหน่อไม้อยู่ มารับแม่เออ
แกงหน่อไม้
คันอันพี่น้องคันสิแบ่งหลายผัดอยากโฮมใส่บานประตูพี่น้องเอ้ย
แม่น บานประตูก็กีบละสามพัน
กีบละสามพันป้าวาเพราะว่าที่จริงน่ะมันก็เหมาะ
สามพันห้า
โอ้ย
สมกับป้าวาเนาะกีบละ
เฮิดไหมเฮ้ย
ฮ้อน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 
สามพันแต่ป้าวาผัดเสือกบ่มักพี่น้องป้าวาผัดเสือกมักตัวหาหกพัน
เออ มักตัวแพง
<laughs> มักตัวแพง
มึงดูเหือเด้อพี่น้อง
เออ
<laughs> อันนี้ป้าวาแบ่งอ้าว
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
แม่ยายเมื่อนนั่นป้าวาสิแบ่งกันลังไม้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังอยู่ห้องน้ำ
อาบน้ำ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เงินป้าว่าเอาให้
โดยเดี๋ยวเถื่อหนาใส่อีก
บ่มีเท่าหลาย
<laughs> เดี๋ยวเถื่อหนาใส่นวดอีก
ปท่านที่หมอสิกราบแล้ว
แกงหน่อไม้เสื้อผ้าขาว
ก็ ขอขอบพระคุณพี่หลายๆเด้อที่อันพี่อันช่วยเหลือครอบครัวมาป้าวามาตลอด
แม่น
เอาเอาพักกันมายังลูกปานี่
ขอบคุณหลายๆที่เมตตา
อ่ะสบายดีพี่น้องแน่อ่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
โดย
ไหนแม่มา
ให้แน่จังได้
ร้อยหนึ่งเหรอ
เงินแม่สิเอาไปซื้อบ้านลูก
ที่บ้าน
ซื้อบ้านมาใส่เฮือนหันเด้ย่านอันย่านผู้บ่าวเขามาหาแม่ใหญ่
อืม
ต้องใส่ล็อกไว้
เขามา เขามาปล้นเงินจะบอก
ห่วยเอาเงินได้ใส่มาปล้น
เงินในใช้ให้เขาปล้นเนาะพี่น้อง เงินซะดำในตัว
ผู้
มา
นี้
วินหน่อยว่าย่านเขายาวมาปล้น
ไหนร้อยหนึ่ง
เออ
เงิน
ไหนร้อยหนึ่ง
บ่ลูกแม่สิเอาไปโฮมยังว่าถ้าเอาผู้เอาเงินกีบเอาเงินหน่อยน้ำพอผู้ สองพัน กีบ
เอามาให้เฮาหาพันลูกเอาเงินมา
มื้อนี้ก็หายพอแห้งก่อนสิไปหาหน่อไม้
มาได้ๆเฮ้ย
หือ
ก็ขอขอบมกขอบใจพี่หลายๆเนาะ
โดยก็ขอบ
ที่
คุณขอบพระคุณหลายๆ
แม่นที่มีความเมตตาครอบครัวป้าวา
นบแล้วก็นบอีกอยู่
เออขอให้พี่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยๆเด้อพี่เด้อ
โดย อัน เงินอัน ในจำนวนนี้ก็สิเอาไปตื้มใส่บ้านแล้วก็บ่ได้ซื้อแต่บ้านอย่างเดียวเนาะก็ซื้อมือจับมันซื้อแนวล็อกมันซื้อน็อตมัน
ซื้อบานพับ ทุกอย่างพี่น้อง กับบานเหล็กสากกันนั่นมันโยกเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
ก็มี เหล็กสากกันโยกประมาณเบิดอยู่อยากพอหมื่นพู้นใดเฮ้ยเพราะว่า เพราะว่าบานพับก็
ห่วย
อันละแล้วได้คู่ละแล้วได้
บ่ฮอดดอกหมื่นนะ
คู่ละ
หือ
ร้อยปลายพู้นใดเฮ้ย
ไปฮอดหมื่นปะว่าสิเอาผ้ามาเหี้ยมาเอาพี่น้องเอ้ย
อันนั้นนั่นบ่เฮ้ย
เอาผ้ามาเหี้ยมาแอบเอาบ่ต้องเสียเงิน
<chuckles>
แผ่นละร้อยสองร้อยบาทไปก็แล้ว
สมมุติว่าสมมุติว่าคันเจ้าซื้ออั่นเจ็ดพันแม่นบ่ บานพับนี่ก็ ข้างละสี่ อันละ คู่ละ
ใส่
สามร้อยคู่ละสามร้อย
ใส่อันเตี้ยสังกะสีเลย
เอาสังกะสีมาใส่คือเก่าโลด
<chuckles> อันนั้นนั่นบ่ อืม
<laughs> เฮ็ดได้ซะเนาะพี่น้อง
ซื้ออัน เอาแผ่นเรียบนี่บ่ซั้น
เออ
อา
อัน โต สามพัน น่ะมันก็เหมาะสมกับป้าวาแล้วเพราะว่า คันสิเว้าง่ายๆก็คนระดับป้าวาน่ะมันต้องเหมาะสมกับ สามพัน
อืม
แต่ป้าวาเพิ่นเสือกมักของสูงพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากได้ของงามของแพง
บ่ถึงของห้าง
มี
<chuckles>
มี สามพัน แล้วก็ สี่พัน แล้วก็ หกพันห้าพัน
มีได้สี่พัน
สี่พันห้า
สี่พันนั้นได้แต่ตัวอันหกสิบ
ร้อย มันผัดบ่กว้างคือประตูเฮาบัดนี้
เออ ประตูเราพัดเจ็ดสิบ
เสือกอยากได้ของแพงพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันก็จำเป็นต้องขอขอใส่บัดนี้โฮมใส่ เงินรับจ้างอันเฮ็ดขนมก็เอามาโฮมใส่เงินพี่อันคนอุบลให้ก็เอามาโฮมใส่พี่น้อง
อืม
กูเห็นแต่กระต่อเท้าสามสั้นไม่ได้ต่อกันนะ
อาของเจ๊หน้าแดงนี่สองสามชั้นนะพี่น้อง
เพราะว่างบบ่มีได้กระต่อสังกะสีขึ้นเอาเลย
ต่อใส่กะซีใส่ว่า
กูเห็นคักๆ
อะไร
หอยขมนี่เปิ้นจังปูละร้อนเยอะนี่
คนล่างได้ได้วังมาแต่อันนี้ก็ได้แต่ว่ามันห่อนแห้งมันก็เลยเป็นแนวนั้น
บ่ โอ้ยหน่อไม้นี่เต็มหม้อกินยังหมดนะมื้อนี้
เต็มซ้ำพร้อมหันติ
เต็มชามอีกอืม หวายก็ได้
ไว้ก็ได้มักมี่ก็ได้
ไปเลิกกระดอเฮ้ยอันนี้ เฮ็ดเพลงเจ้าผู้ใดเฮ้ยขนาดนี้
มันสิมีตาอยู่บ่
ฮะ
ยังบ่หอมอยู่
อันสุก
มามี
มามีพี่เริ่มมามี
จักสิให้ป้าวาเว้าได้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ มามีเนี่ยพี่เริ่มมามี
มามิ
ป้าวาเว้าหลายก็เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้า
พักบ่เฮ้ยอันนี้
เว้าอยู่เรื่องนี้เว้าอยู่
บ่เฮ้ยฮะ
บ่วงเว้าอยู่
เออ
บัวแต่พี่เพิ่นตอบให้เลยเด้เว้าอยู่บ่
บ่ได้
เว้าบ่
มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาล่าอีกเลย
ไม่ลาตัวหิวข้าวหิวแกงหน่อไม้นะแต่คือดาเพิ่นเสิร์ฟผักคะก็น่าสิได้
เขาเจ้าสิแบ่งให้อยู
เล็มกินแต่ตอนเลย
่
บ่บ่ได้ใส่เปลี่ยนใจแล้ว
ฮะ บ่ใส่โลดแต่ว่าข้อยสิไปกิน
เอาเมียนตำ
เรียนตำบ่
เอาเมียนกินกับตำมะฮุ่ง
เปลี่ยนใจแล้วก็เลยบ่ใส่
เออ
เมียนกินกับตำมะฮุ่งมื้ออื่น
น้อยหนึ่ง
เนาะพี่น้องมาฮอดนี้เราก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องถ้ารอส้มคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อว่าปะว่าสิได้โตละสามหรือโตละห้าหรือโตละหยังนอนคิดอีกก่อนมื้อแลง
อ่า น่ะนอนคิดคืนหนึ่ง
นอนคิดคืนหนึ่ง
อืม
จังสิให้คำตอบว่าสิเอาตัวใดว่าซาธรรมแท้กับเฮือนตัวเองเพิ่นยังสิหาให้คำตอบ
แม่น
ถ่ายคิดก่อน
รอคิดก่อนพี่น้องให้รอตัด
เฮือนกับเฮือนตะคองยังให้พี่น้องลุ้น
ตัดสินใจก่อนว่าสิเอาตัวอัน
ตัวถูกหรือตัวแพงบ่
แบบใด เออ
โดยเห็นว่าขี้ร้ายเห็นว่าอั่นบ่มีก็มักของแพงเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันสิมักตัวหมื่นสามมันผัดบ่เหมาะสมกับเฮือนเฮา
หมื่นสามก็มี
หมื่นสามก็มี
ลายมังกรก็มี
ไม่ค่อยแม่แล้วคืออะไร
ลามังกร
ลายมังกรลายอันวงเดือน
พวกอันพวกลายนี่แพงพี่น้องบ่ได้แพงอันอิหยังนะแพงนำลายนี่แหละเพื่อสิเฮ็ดได้ลายก็
เขาจะสักลายได้นะ
โตที่อัน สามพัน น่ะบ่มีลวดบ่มีลายพี่น้องเอ้ยธรรมดาธรรมดา
อืม ลาแล้วได้เฮ้ย
โดยขอขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกๆท่านทุกๆกำมันที่เขามารับชมและทั้งผู้รับชมทั้งผู้บ่รับชมก็ขอบคุณหลายๆเอาไปขอบคุณผู้บ่รับชมเขาเจ้าสิได้ยินนำเฮาบ่
อา
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่
ขอบ
เมตตาครอบครัวป้าวาหลักๆก็ขอบคุณพี่คนเดนมาร์กและก็พี่คนอุบลเนาะที่ช่วยครอบครัวป้าวามาฮอดมื้อนี้ถ้าบ่มีพี่สองคนก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็
ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ทุกคนที่ช่วยเนาะพี่น้อง
โดยและก็เนื่องในอันที่ขอบคุณหลายๆมากอะขอขอบคุณสาวแพงกับป้าเมาที่เริ่มต้นถ่ายมาให้ป้าวาฮอดมื้อนี้ขอขอบคุณป้าเมากับสาวแพงเนาะแล้วก็ขอขอบคุณบ่าวบอยที่ตั้งช่องให้ป้าวาที่เฮ็ดให้ป้าวาได้มานั่งถ่ายแล้วก็มานั่งเว้าแวบๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายป้าวาเด้อมาฮอดนี่ป้าวาก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง
อืม อ่าฝาก
สบายดี
ฝากกดฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้คนเบิ่งเออผู้ติดตาม
โดย
สามพัน กับผู้เบิ่ง สามหมื่น เด้อพี่น้องเด้อ
ขอหลายแท้
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง